สวัสดีครับ เอฟ ซี ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อนะครับคุยกันต่อเกี่ยวกับน้องไรอันกาจบัณฑิตนะครับ แล้วก็เรื่อง ที่ไม่ได้เข้า ชิงคมชัดลึกอวอร์ด วันนี้เราจะขอร้องนะครับไม่ต้องไป คิดอะไรมากแล้วนะครับแล้วไม่ต้องไปคอมเมนต์หรือว่าอะไรมากนะครับเออเราขอร้อง เพราะมีคนเขา กำลังจับตามองดู เอฟ ซี น้องไรอันนะครับเออ เขากำลังจับตาดูพ่อพ่อแม่แม่เขาก็กระแสะกันพูดกันไปกันมาว่าโอ้ยแตกคอแล้ว นะครับแตกคอแล้วสองฝักสองฝ่าย ไม่สนมกลมเกลียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับแค่ นี้ นะครับ เราทำให้เขาเห็นนะครับเราไม่ต้องไปคอมเมนต์อะไร ที่ไหนนะครับเออคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ดีๆนะครับคอมเมนต์ดีๆเราไม่ต้องไปติไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปอะไรใครทั้งนั้นนะครับ แล้วเราก็จับมือกันไว้ให้แน่นๆนะครับจับมือกันไว้ให้แน่นๆนะครับ จับมือกันไปเดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกันไปพร้อมกับลูกชายไลอันของเรานะครับไปพร้อมกับลูกชายไลอันของเรา ใครจะว่าไงเราเหมือนลมผ่านหูไปเลยนะครับเออเราไปเห็นไปอะไร เราไปอ่านถ้ามันไม่ดีเราก็ผ่านไปนะครับผ่านไปเราก็คอมเมนต์ดีๆเราก็จะสร้างกลุ่มก้อนของเรานะครับบ้านใหญ่ของเราให้เป็นปึกแผ่นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เราจะขยายบ้านของเรานะครับให้มันใหญ่โตขึ้นไปอีกนะครับเออ บ้านใหญ่ของเรา ทุกคนมองมาเข้ามาจะได้รู้จะได้เห็นว่าเออโอ้ยเขารักกันจริงนะแม่แม่นี่โอ้ยเขารักกันเหนียวแน่นนะครับเขารักกันเหนียวแน่น นะครับ ไม่มีอะไรที่ว่าจะมาทำให้เขาแตกแยกกันได้นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้แม่นะครับเราจะทำให้เขาเห็นเราไปดูหน้าเวที เราก็จะไป หาความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินเราก็คุยกันแต่เรื่องดีๆนะครับ เราจุดเรามุ่งไปที่น้องไลอันดีกว่าลูกชายของเราดีกว่านะครับเออไปหน้าเวทีแล้วก็โฟกัส นะครับเรื่องดีๆนะครับเราก็เลิก จากงานเราก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรกันนะครับให้เขารู้ว่าเออนี่โอ้โหยังที่ห้างนี่ไหมห้างแตกห้างแตกโอ้เขาว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นน่ะโอ้โห ที่ไหนได้เขามารอถ่ายรูปกับน้องไลอันนะคิดดูเองเหอะ รอถ่ายรูปกับน้องไลอันไปไม่ว่าไปงานไหนงานนั้นนะครับเขาจะรอถ่ายรูปกัน นะครับถ้าตามห้างเขาก็รอกันนะครับไปส่งขึ้นรถไปอะไรนะครับ ถ้าทำงานทำงานวัดงานอะไรก็ ไปรอส่งเวลาน้องเลิกก็ไปรอส่งเข้าแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยโอ้โห ไม่มีแย่งไม่มีลัดคิวไม่มีอะไรเลยผมไปผมสัมผัสมาหลายงานแล้วนะครับผมสัมผัสมาหลายงานแล้ว นะครับ ที่เห็นมากับตานะครับเห็นมากับตา เราดูเราอะไรแล้วเรามีความสุขเราเห็นเขาตั้งแถวตั้งอะไร บางที่งานปิดงานเปิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเขามาต้อนรับต้อนน้องลงรถเลยนะครับ นะครับขึ้นไป นะครับ ที่เขาจัดงานเขาก็ยืนเข้าแถวบางที่เขาโปรยดอกไม้ด้วย โปรยดอกไม้ด้วยโอ้โหเขาต้อนรับเขาทำอย่างดิบดีเพราะเขารักและเอ็นดูน้องไลอันนะครับรักและเอ็นดูจริงๆนะครับเขาถึงได้ทำกันโอ้โห เราเห็นแล้วปลื้มใจแทนเลยนะครับลูกหลานเราคนนี้ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนรัก นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้ด้วยเราก็ต้องจับมือกันไปจับมือกันไปไปเรื่อยๆเดินคู่กันไปเลยนะครับเดินไปกับน้องไลอันของเรานะครับ ให้ทุกคนเขาได้รู้ได้เห็นเลยว่าโอ้ เอฟ ซี น้องไลอันนี่เขารักกันจริงๆนะครับ ติดตามกันจริงๆนะครับว่างก็ไปหน้างานไม่ว่างก็ เอออยู่บ้านก็ดูน้องไลอันนะครับเออ ตอนตอนปีที่แล้วผมได้ไปดูอันนี้พูดย้อนสักนิดหนึ่ง ไปดูน้องไลอันเขารับรางวัลที่คมชัดลึกอวอร์ดนี่แหละผมได้เข้าไปดูเป็นสักขีพยานเลย <coughs> ตอนที่น้องไลอันได้รางวัลน่ะ มีบางท่านบางอะไรเขาคอมเมนต์เขาพูดกันเขาพูดจากันบางครั้งผมก็โคตรน้อยใจเลยจริงๆตอนนั้นนะนะ โคตรน้อยใจเลยใหม่ๆอ่ะ กฎกติกาเขามีนะครับเขามี นะครับเขาให้ทำยังไง มีโหวตฟรีโหวตเอ่อส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่าอะไรต่ออะไรทางช่องทางไหนกันแล้วแต่นะครับกฎกติกาก็สร้างมา แล้วก็พูดแซะพูดอะไรโอ้ตอนนั้นผมโคตรน้อยใจเลยจริงๆนะครับเออก็เขาทำมาแบบนั้นเขาทำมาแบบนั้นใช่ไหมเออเขาตั้งกฎกติกามาแบบนั้นเราก็ทำตามกฎกติกาเวลาเราได้แล้วก็โอ้ยพูดจา เออ จริงๆตอนนั้นนะมันมันเป็นอะไรที่ว่า โคตรน้อยใจเลยผมอะนะแต่มันพูดไม่ได้มันอะไรไม่ได้ จะไปพูดแซะไปพูดอะไรเรา เราก็ พูดได้นิดหน่อยตอนนั้นผมก็พูดได้นิดหน่อยที่เขามาแซะมาอะไร นะที่น้องไรอันได้รางวัลนะครับเออส่งทาง เอส เอ็ม เอส มั่งเขาว่าโอ้ยอย่างงุนอย่างนี้ เราก็ไม่อยากจะ ฟื้นฝอยหาตะเข็บแต่ปีนี้เราจะลองดูปีนี้เราจะลองดูนะครับเออ ว่าจะมีใครพูดแซะพูดอะไรหรือเปล่าเออวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเกาะเกี่ยวกันไว้นะครับเกาะเกี่ยวกันไว้รักกันไว้ <coughs> แล้วก็เดินไปด้วยกันนะครับแล้วเดินไปด้วยกัน นะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่เจอกันนะครับ ยี่สิบสี่เจอกันนะครับวัดอ้อมใหญ่นะครับวัดอ้อมใหญ่แม่แม่อย่าลืมทักทายลุงเลกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปทักทายแม่แม่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ